กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้นะทุกท่านมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องบอกว่าในพศเนี้ยนะครับรถแค็ปก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะครับสำหรับคันนี้ราคารถเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะครับในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยก็เป็นรุ่นแบบนี้นะแต่เป็นสีขาวแต่ถ้าเอาสีเทาสีบรอนซ์เงิน หรือสีดำจะต้องบวกราคารถเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทก็จะเป็น เจ็ดแปดห้า ครับก็วันนี้ที่เซลต้นมาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงที่พี่โมดกำลังติดฟิล์มให้ลูกค้าตกแต่งให้ลูกค้าพอดีเนื่องจากเดี๋ยวคันนี้ลูกค้าจะรับรถในวัน อีกสองวันนะครับอีกสองวันนะมาครับเดี๋ยวเซลต้นพามาดูความน่าใช้งานของเจ้าตัวแค็ปวันนี้เรามาเริ่มจากด้านหลังกันก่อนบ้างนะครับ ในเกรดตัว L เนี่ยเซลต้นบอกอย่างนี้ละกัน ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูออปชันที่ท่านได้จะได้ออปชันเดียวกันก็ ถ้าท่านซื้อรถเกรดเดียวกันนะเนี่ยดูอย่างเกรดตัว L ครับ ไฟท้าย แอล อี ดี อ่ามือเปิดฝาท้ายชุบโครเมียมมีกล้องมองหลัง นะครับมีโลโก้ สองจุดสอง ซึ่งในรถเกรดตัว L นะครับลงไป S B L S B สามเกรดเนี้ยจะเป็นเกรดรถที่ไม่ได้มีโลโก้ติดมาบอกตรงนี้นะครับจะมีแค่คำว่า สองจุดสอง ที่กำกับว่าคันนี้คือเครื่องยนต์อะไร นะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบสองขั้นบันไดลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นกันชนท้าย built-in ก็คือที่มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำออกมาให้มันเป็นแนวเดียวกับตัวรถนะครับเช่นเดียวกันกับสี่ประตู นะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวคุยเรื่องแม็กอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาดูออปชั่นภายนอกก่อนนะครับสำหรับไฟหน้านะครับของคันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าก็สีบรอนซ์ตัดสีเทาแล้วก็มี ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยในรุ่นนี้นะครับส่วนนะครับตัวล้อนะครับคันนี้ไม่ใช่ล้อเดิมแล้วเป็นที่แน่นอนนะครับเพราะว่าลูกค้ามีการเปลี่ยนแม็กนะฮะทุกท่าน คันนี้นะครับเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวไม่มีโหลดจัดทรงนะครับ พอเวลาที่เราไม่ได้โหลดจัดทรงสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือด้านท้ายเนี่ยมันจะสูงกว่าด้านหน้า นะครับอาจจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับที่ด้านหลังสูงกว่าซึ่งบางท่านเนี่ยที่ไม่ได้บรรทุกก็บางทีก็ไปใส่กล่องโหลดก็มีสำหรับรถตัวเตี้ยนะแต่ตัวสูงใส่กล่องไม่ได้ ตัวสูงอาจจะต้องดัดแหนบเอาอะไรพวกนี้เพื่อให้แบบเท่ากับด้านหน้าแต่ถามว่าในรถที่เป็นใช้งานแล้วเราไม่ได้ต้องการแบบให้หน้าหลังเท่ากันเนี่ยผมว่าแบบนี้ก็โอเคก็ดูสวยนะครับแม็กคันนี้ที่ใส่เนี่ยเป็นแม็กใบพัด นะครับส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่าลายใบพัดเนาะ อ่าเป็นดำแดงนะครับใส่ ฝาปิดดุมตรงกลางดำแล้วก็ครอบดิสสีแดงนะใช้เป็นยางเบอร์สองหกห้า หกสิบแน่นอนคันนี้อาจจะดูสูงกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้ใส่แม็กเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่แม็กเขาจะเป็นแม็กแค่ขอบสิบเจ็ด อันนี้เป็นขอบสิบแปดเรียบร้อยนะครับในรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย เวลาที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะไม่มีบันไดข้าง ไม่มีกันชนท้ายมาให้ นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ส่วนภายในนี่เดี๋ยวเซลต้นพามาดู ภายในของรุ่นนี้กระจกไฟฟ้าขึ้นลง ปรับมองข้างไฟฟ้าได้ แต่ยังไม่พับไฟฟ้า ใช้พับมือเอานะครับ มือเปิดนะครับ ล็อกปลดล็อกประตูเป็น central lock นะ ส่วนตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้า ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผ้าพรีเมียม ก็คือพรีเมียมก็คือมีลวดลายแล้วก็อาจจะด้วยของอ่าผ้าที่นำมาใช้นะครับ ก็คงดีกว่าปกติทั่วไปอยู่แล้วเนาะ นะครับ พวงมาลัยนะครับก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นหุ้มยูรีเทน นะครับ ก็ไม่ได้เป็นหุ้มหนังสำหรับอันนี้แต่ก็จับนุ่มนะ มันจะกดได้นะครับเนี่ย มันจะกดเหมือนคล้ายๆระบุนุ่มเป็นยางๆนะฮะ เนาะด้านนี้ก็จะเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ แสดงผลหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบนี้นะ แล้วก็สำหรับหน้าจอเนี่ยก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบเสียบหรือไร้สายได้ ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือเสียบสายให้ดูนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ราคานี้เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ มีที่บังแดดไหลครบคันนะครับ ประตูแคป นะครับก็ เปิดได้ เก้าสิบ องศาก็ขึ้นลงสะดวกนะครับ ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องเปิดจากอ่าเขาเรียกอะไรไม่ต้องพับเบาะเออคนขึ้นคนนั่งหน้าไม่ต้องลงเหมือนรถสมัยก่อนแล้วเพราะว่าแคปเปิดได้เนาะและที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่อยากบอกครับ บางท่านถามว่าเอ้ยเซลต้นทำไมผมไปซื้อตรงนู้นตรงนี้เบาะไม่ได้เป็นแบบนี้ดีกว่านี้หรืออันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่รู้แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับเบาะเนี่ยผมจะบอกงี้ครับ เบาะเนี่ยไม่ได้มาจากโรงงาน เบาะเป็นของร้านประดับยนต์ เพราะว่ารถแคปที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาไม่มีเบาะแคปมาให้ นะครับ เราต้องมาใส่เพิ่มเติมเนาะ นะครับ ต้องมาใส่เพิ่มเติมนะ นี่ก็ใส่ให้เรียบร้อยชุดยางรองเท้ามีให้หมด นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครแบบว่า คือ ใช้รถสองคนนะครับ ไม่ค่อยได้มีคนอื่นใช้แบบนั่งไปด้วยนะครับ ซื้อแคปก็ดี เพราะว่าตัวยกสูงก็ใช้งานสะดวกสบายไม่แพ้กับ สี่ ประตูนะครับ แต่ถ้าถามว่าอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆ ในเรื่องของความนั่งสบายระหว่างแคปกับ สี่ ประตูยังไงก็สู้ สี่ ประตูไม่ได้ เพราะรูปลักษณ์ของตัวเบาะในการนั่งมันคนละแบบกัน นะครับ นี่ น่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากได้แคปเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นตัวยกสูง แล้วก็ในรถแคปตัวยกสูงผมว่ารุ่นนี้ขายดีสุด นะครับ เพราะว่าหนึ่งราคายังห่างกับสี่ประตูเยอะอยู่ นะครับสำหรับแคปตัวยกสูงคันนี้ นะครับ นี่ก็กำลัง เร่งติดฟิล์มให้ลูกค้าอยู่ นะครับ เร่งติดฟิล์มให้ลูกค้าอยู่สวยไหม นะผมว่าก็ถือว่าสวยเลยนะ สำหรับแคปตัวยกสูงสีเทาตัวนี้ ซึ่งต้องบอกว่าสีเทาเนี่ยไม่ว่าตัวสูงตัวเตี้ยนี่ก็คือ ขายดีกว่าเพื่อนเขาเลยนะรถสีเทา นี่พี่ปาโมดก็ติดฟิล์มเสร็จแล้วในระหว่างที่เรารีวิว <laughs> ไวไหมนะครับติดไปละหนึ่งบานก็จะเหลือ บานที่ยากที่สุดอะคือบานนี้ทุกคน เพราะว่าบานนี้ต้องต้องเป่าให้ฟิล์มโค้งตามกระจกก่อนถึงจะติดได้นะครับส่วนบานอื่นๆนี้ต้องบอกว่าง่ายนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราดูพี่มวดติดสักใบหนึ่ง ขั้นตอนแรกก็รีดน้ำทำความสะอาดกระจกนะครับ แต่จริงๆต้อง ต้องปิดประตูนะ แต่ด้วยของโชว์รูมเราโรงซ่อมมันไม่ค่อยแบบว่ามีลม ก็ไม่อาจจะไม่ต้องปิดก็ได้ <laughs> เพราะว่าร้อนนะ คนนั่งอยู่ข้างในร้อนมากนะครับ กำลังเอาฟิล์มออกมาติดครับตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าบานแค็ป รถเนี่ยฝั่งคนนั่งเราจะเอ้ยฝั่งคนขับเราจะเรียกว่าฝั่งขวาฝั่งคนนั่งเบาะนี้เราจะเรียกว่าฝั่งซ้ายนะครับคือต้องบอกว่าเป็นการเรียกแบบสากลไม่ได้แบบว่ายืนเข้าหาตัวรถหันหน้าหันออกเข้าหาตัวรถนะครับแต่ถ้าเรียกแบบสากลจริงๆคือฝั่งคนขับคือฝั่งขวา คนนั่งคือฝั่งซ้ายอันนี้รถในประเทศไทยนะที่พวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น นะครับคนขับคือฝั่งขวานะ นี่ครับ เป็นไงไวไหมใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง นี่ก็รีดน้ำออก แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีแผ่นใสๆอีกทีหนึ่งเอาเป็นเกียงรีดน้ำให้ได้มากที่สุด อีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งบาน ก็วันนี้ก็ตอนนี้ที่มาถ่ายคลิปก็ประมาณสักสี่โมงเย็นก็คิดว่าวันนี้ติดฟิล์มเสร็จแน่นอนเหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งก่อนเลิกงานนะฝากไว้ด้วยละกันใครสนใจก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลยดาวเริ่มต้น สามหมื่น กว่าบาทก็ออกรถได้ครับสวัสดีครับ